คนจะกลัวมึงเซตด้านเพื่อน โอ้นันวอร์ด
อะไซลัม
ห้องวีอยู่ไหน บ้านเล็กปะเนี่ย
แล้วพวกกูสักเต็มแขนนะ
โอ้ตัวใหม่ด้วย
โอ้โห
กูเบื่อแล้วว่าเฮียเกมมึงจะเล่นแบบ The Nurse ตัวอื่นไม่แน่ง
โฮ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 
ไม่ได้เลยไงเจอแต่ตัวเดิมๆเหมือนกูเล่นเกมเดิมๆอยู่อะกู
ดีไง
บ้านใหญ่ห้องใต้ดินอยู่บ้านใหญ่
เปลี่ยนด่าน
ไอ้เหี้ยแล้วกูมี2เคสอะ double เคส
เฮ้ย
แล้วทำไมกูเป็นขาแมงมุมด้วยอะไหนบ้านใหญ่ตรงไหน
ขนาดเดินมาตรงนั้นละ
เทนทำไมมันอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยอยู่หลังกู
เครื่องอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ชัวร์บาเลย
ไอ้เหี้ยกูจะหนีไปไหนดีไปเนี่ย
หุ่นมุมไม่ยังเสี่ยวอะแบบปีตายจัดอะ
เทน
เดี๋ยวเล่าให้
เออ ปั่นไปเถอะ
เฮ้ย
มีคนกลางวงเวทอยู่
ใช่หรือเปล่า
ไอ้เหี้ย เราง้างเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน เฮ้ยใครปั่นอยู่ตรงนี้
โดนเลยเฮีย
ร้อยร้อย
โหล่วง
มาดิ มาหยิบกูดินั่นแหละ
ไอ้เหี้ยนี่ง้างแบบ
ไหนกูขอลองหน่อยสิ
เหมือนแบบปุ่มค้างอ่ะ
อึ๊บอึ๊บ
ไม่ง้างแบบปุ่มค้างเลย
จะไล่เวทจะเสร็จแล้ว
ต้องไล่ต่ออีกอันนึง
นี่ไงทันเวลาพอดีไง
โอ้ยไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะวิ่งไปแล้วนะไปเช็คเครื่องมันไปเช็คเครื่อง
เผลอๆอาจจะต้องลงใต้ดิน
เฮ้ยเจอกูอีก
ไปยกเพื่อนได้ไหมคอยก่อนมากสิ
กำลังไป
ได้
อ้อนวอนกูสิมึงอะ
เฮ้ย
ยอมตายเฮีย
โอ้โห
อ้อนวอนกูบอกให้มึงอ้อนวอนกูอ้อนวอนสิ
ไม่
ออนเฮียอะไรกันเพื่อนมันจะมาแล้ว <laughs> เพื่อนเลิกออนก่อนไอ้สัตว์ มันจะล่อกูแล้วเนี่ย
หวนอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยกระตุก
เร็วสิตัวฉันคนละ
เออ
จับไปก่อน ห้องวีมันมีเครื่องเหรอ
เฮ้ย แล้วไอ้เหี้ยนี่มันอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยอะไรของมันอ่ะ
ยังวงเวทครบเลยเหรอ
ครบเลย
มึงจะอะไรอ่ะมึงจะดึงหลังกูอย่างเดียวเลยเหรอ เฮ้ย
ไปซะไป
เข้ามันใหญ่
ฮะ
มันไม่ไล่ด้วยวะมันไม่ไล่กูด้วยวะคืออะไรวะ
เขาอยู่บนบ้านเนี่ย
ทำไมหลอดมันตันวะเหี้ยหลอดเครื่องมันตันเพราะอะไรวะ
เขาไปสวดมา สวดแล้วทุกเครื่องอาจจะหลอดตันอย่างนั้นหมดเลย
แต่แม่งสวดโคตรนานอ่ะสองอันอ่ะอันนึงมันเอาไว้ช่วยอะไรนะ
อืม
แมงมุมอ่ะ
อีกอันนึงอ่ะ ใครวะน่ะเคสทางไหนวะ ไอ้เหี้ยเจอกู
เฮ้ยยัดแม่
โอ้ยฮีผายแตกหมดอย่างนี้
เฮ้ยตัน
ชิบหาย ไม่เอาครูไม่เอาครูไปเอาเพื่อน
เดี๋ยวผม อู้ เอา
แต่นี้ได้
เฮ้ย
ดูขึ้น
เพื่อนไปทำอะไรตรงนั้น แขวนไหนวะนะ โอ้แขวนนี่
อืม
ไม่เฝ้าด้วยไอ้เหี้ย
วงแตกเลยงั้นทีนี้
ไม่เฝ้ามาหา
มึง อ้าว
อืม
โอ้ยมองไม่เห็นไฟอ่ะไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวละไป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 
ออกมาก่อนนะ
กูมาพยศใส่กูมาพยศใส่กูมาพยศใส่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ เดี๋ยวไปช่วย
พัดมึงกับกูไอ้แก้วเพื่อน
อ๋อ
แล้วประตูห่าอะไรมันหันหน้าชนกันเนี่ยกูจะบ้ากับประตู
อยู่กับเขาบ้านเล็ก
โอเค
ลุมไงลุมจังหวะลุมหรือเปล่า ลุมฮีนลุมฮีน
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ได้ <laughs> ไปลุมเย็ดเครื่อง
มาน้อย มาน้อยแต่มานะ ถามลูกมืออะไรเงี้ยขายสาม
โอ้ยไอ้เหี้ยฮิตบล็อก เนี่ยเครื่องบ้านเล็ก
ไปเพื่อน
เยอะมาก
น่าจะเสร็จอยู่ปะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตูเปิดกูโกรธ
เข้าประตูเด้อเข้าประตูเด้อ
โอเค
เสร็จแล้วเขาไปเล่นไหนอะ
อ่า
นี่มันเปิดประตูจริง
ไม่มั่นใจฝั่ง
ซ้ำเครื่องบ้านเล็กแล้ว
เดี๋ยวสามขึ้นมาเลยฮะ
ใช่ป่าวะเปิดประตูป่าวะ
ไม่เปิดประตูเปิดประตูอยู่ตรงอยู่ที่เดิมเรา
ไปอยู่ตรงโอ้โห เฮียเปิดมาซัวแกงกันมาเนี่ย
เข้าประตูยัง
ยังไม่รู้ไปไหนละหาย
เฮ้ยมา อุ๊ย
ก็ตกใจอะ
อุ้ยกระทืบเร็ว
เอาใครละงานนี้
มาทืบลง
เฮ้ยตัวมึงมืดชิบหายไอ้เหี้ย ฮะมองไม่เห็นนะ
คือยากก็สูงไอ้เหี้ย
มันตัวไม่สีเดียวกับหญ้าเลยประเด็นเนี่ยคือมองไม่เห็นเฮ้ย ตามนี้
โอ้โหดีกว่าอยู่แบบข้าวโพดอ่ะ
แบบข้าวโพด
ทัดยังไม่เคยเจอมั้งอ๋อเจอแล้วดิเขาอยู่ไม่ได้
แต่แบบนั้นแจ๋วจริงนะ เจอแล้ว
อยู่นี่
เธอไป
ไอ้เหี้ย
เอาไงเอาไง
เอองั้นแหละ
โอ้ยเชี่ย
ต้องเห็นทายเอ้ยได้เหรอ
กลับว่ะ
เอากูเออ
ไปเลยไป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  เฮ้ยตามวะไอ้เหี้ยตามคนใหม่เลย
โอ้ยเหี้ยแม่งกัด ปล่อยผมไปได้ไหมพี่
แขวนไหนอะ
คุมยากคุมยาก แต่
เฮ้ย ใจเย็นพี่โอ้โหแมสซี่แถวกูอยากจะบ้าไอ้เหี้ย
เราด้วย
กูจูเหี้ยอะไรแมสซี่แถว ไม่เอา กูพับเลยไม่เคยแคร์ กูยืนมองหน้ากูเดิน
แม่สี่แถวสองอัน
ซ่อมเสร็จยังนะ
เฮ้ยเชี่ย
เลยเหรอเสร็จแล้ว ปาทัดเป็นโอกาสของเรา
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย เหี้ยเฉียวตูด
ไอเทนอยู่ไหนเอ่ยทัดสามารถ
อยู่บ้านใหญ่
ประตูอยู่ไหน
รับได้แต่คอยรับไม่ได้ อ่า
อยู่ให้รับคนละทีกัน
ตรงไปตรงไปตรงไป
รับไม่ได้คอยรับไม่ได้
ลงมาลงมาแล้ว ประตูนี้เปิดหรือเปล่า เปิดเลย
ใช่ใช่ใช่
เปิดแล้ว
เปิดเลย
เปิด
รับหน่อยเพื่อน
ออกออกออก
เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้ไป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 
โอ้กูไปแล้วไปเลย